สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแบ่งปันสูตรเมนูหมูทอดน้ำปลานะคะ ตามสไตล์โซดานะคะ เน้นหนังกรอบๆนะคะ ตัวเนื้อฉ่ำๆนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วมะขามนะคะ ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างหมูกันเลยนะคะ ล้างหมูดับกลิ่นคาวหมูสักหน่อยล้าง ล้างหมูให้สะอาดก่อนนะคะ ขั้นแรกเราก็ขยำกับเกลืออย่างนี้ก่อน ยังไม่ใส่น้ำ จากนั้นเราก็ไปล้างน้ำเปล่า รับ จะกัดเขาก่อน ไม่ให้เขาหลุดจากกัน ใช้ที่กัดนะคะ กัดไว้
ถ้าหมูมาเป็นชิ้นใหญ่นะคะ เราก็ไม่ต้องกัดนะคะ เขาก็จะตั้งได้ง่ายๆ อันนี้เขากันเขาล้มนะคะ เพราะเราเพราะเราต้องการต้มแค่ในส่วนของหนังหมูนะคะ ที่จะให้เขาโดนน้ำนะคะ ส่วนเนื้อเรายังไม่ให้โดนน้ำนะ การที่เรานำหนังหมูเนี่ยมาจิ้มก่อนไปทอดนะคะ ก็เพื่อจะให้หมูเราอ่ะกรอบง่ายขึ้นนะคะ ให้หนังหมูกรอบง่ายขึ้น แล้วก็เวลาเราทอดนะคะ การแตกการกระเด็นของน้ำมันก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็จะมาบั้งตัวมันหมูนะคะ ในส่วนของหนังมาถึงมันนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้ถึงเนื้อหมูนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มาคลุกเคล้ากับเนื้อหมูเรานะคะ เราจะไม่ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเยอะแยะนะคะ เพราะ เราจะไม่ให้น้ำมันดำนะคะ สูตรนี้น้ำมันจะไม่ดำนะคะ
เราจะมาเพิ่มความหอมโดยการใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมโขลกค่ะ เพื่อมาคลุกเคล้ากับหมูเรา ก็จะทำให้หมูเรามีความหอมยิ่งขึ้นนะคะ
การที่เราใส่แป้งกรอบและน้ำเย็นจัดนี่ก็จะช่วยให้หมูเราเวลาทอดออกมาก็จะกรอบนานนะคะ แล้วก็สีจะสวยนะคะ เมื่อคลุกแป้งกับหมูเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เตรียมหมูเราไปทอดเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ
วิธีทอดของเราเราก็จะใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ ใส่แค่ให้ท่วมถึงแค่ชั้นหนังก็พอนะคะ จะไม่ให้ถึงชั้นเนื้อนะคะ เพราะเราจะทอดแค่ส่วนของหนังก่อน ให้หนังกรอบเสร็จ จากนั้นเราค่อยไปทอดในส่วนของเนื้อนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เนื้อหมูเรานะคะ มีความฉ่ำนะคะ จะไม่แห้งไม่กระด้างเกินนะคะ ในส่วนหนังเขาก็จะกรอบด้วยนะคะ ช่วงที่เรานำหมูลงทอดใหม่ๆนะคะ ก็จะมีน้ำมันกระเด็นมั่ง แต่ก็กระเด็นไม่มากนะคะ เพราะว่าเราจิ้มหนังหมูไว้แล้วนะคะ เราก็ใช้ฝาหม้อปิดอีกทีนึงก็ได้นะคะ ปิดแค่ช่วงแรกๆนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการกระเด็นเลยค่ะ
ก็ มาดูหมูเรา
เมื่อหมูได้ประมาณนี้ กระจายเขาได้ ตอนนี้ก็ สักพักค่อยทอดตรงส่วนเนื้อนะคะ ให้หนังเขากรอบอีกนิดนึง ตั้งหนังลงเหมือนเดิมนะคะ เอาพิงๆกัน พิงๆกันไว้ เราก็มาดู มาดูว่า นี่ค่ะเริ่มละ สีเริ่มสวยแล้ว ทีนี้เราก็ทอดในส่วนเนื้อได้ ตะแคงเนื้อลงได้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เขาก็จะไม่แตกแล้วนะคะ แตกเฉพาะช่วงแรกที่เราลง เราก็ใช้ฝาหม้อปิดเลยก็ได้ค่ะ จะง่าย ไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นใส่นะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ สามชั้นทอดน้ำปลาอารมณ์ประมาณหมูกรอบเรานะคะ ด้วยมีคนอยากกินแบบนี้ ขอให้ทำแบบนี้ให้นะคะ หนังกรอบหน่อยเนื้อฉ่ำนะคะ เวลาเราทอดเราก็เน้นเอาส่วนหนังเขาลงมากกว่าตรงเนื้อนะคะ อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ หมูทอดน้ำปลาของเราให้ดูหน้าตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นเขานะคะ ไปพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็ไปหั่น พักไว้ ปิดแก๊ส น้ำมันเราก็ไม่ดำเลยนะคะ สังเกตน้ำมันเรานะคะ น้ำมันจะไม่ดำนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลย นะคะ มาไว้นี่ก่อน จากนั้นเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ น้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตร เคี่ยวมะขาม เราก็จะมาเคี่ยวน้ำมะขามเปียกนะคะ เคี่ยวมะขามเปียกกับ น้ำตาลปี๊บนะคะ เคี่ยว จนได้ประมาณนี้ น้ำข้นๆประมาณนี้นะคะ จนมะขามเปียกเริ่มหอมดีนะคะ น้ำจิ้มเราก็จะเก็บได้นานด้วย ประมาณนี้เราก็ปิดแก๊สไว้ พักไว้ก่อน ไว้เย็นแล้วเราค่อยมาใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ เราก็จะได้เนื้อค่ะประมาณนี้นะคะ ค่อยไปใส่ในน้ำจิ้มเราจะอร่อย พอเขาเย็นตัวก็จะประมาณนี้นะคะ เปียก สี่สิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ ห้าสิบ กรัม แล้วน้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ มาเคี่ยว เคี่ยวจนเขาหอม แล้วก็ให้ได้ข้น ปิดแก๊สสักพักเขาก็จะข้นประมาณนี้ เคี่ยวก็ประมาณ สิบห้า นาทีไม่เกินนี้จ้ะ อันนี้เป็น มะขามเปียกที่เราเคี่ยวนะคะ เคี่ยวกับน้ำตาลนะคะ เราจะใช้สองช้อนเลย ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อน พริกป่นก็ตามชอบเรา ข้าวคั่วใส่เยอะหน่อย นี่ ผงนัวนิดหน่อย ตามชอบเลย จากนั้นเราก็ คนๆเลยนะคะ สังเกตแจ่วเราจะข้นๆนะคะ จะเติมน้ำอุ่นสักนิดนึงก็ได้นะคะ เติมน้ำอุ่นสักหน่อยนึง ข้นเกินเราก็ ปรับ โรยต้นหอมผักชีลง แค่นี้ค่ะ ตักใส่ถ้วยไว้ แบ่ง เด็ดผักลง น้ำจิ้มแจ่วนะคะ วันนี้เน้นผักนะคะวันนี้ จัดจานสวยๆ รอหมูนะคะ นี่เราก็หมูเรา ให้ดูหน้าตาสกอน แล้วเราก็จะไปหั่นก่อนนะคะ ดูหน้าตา ฟังเสียงนะคะทุกคนกรอบมาก โอ้ชิ้นใหญ่ๆ ฉ่ำๆเลยค่ะ ให้ดูเนื้อดูเนื้อนะคะ นี่เนื้อเขาจะหวานฉ่ำนะคะ ทำ โอ้โห ทุกคน หมูทอดน้ำปลาที่ หนังกรอบกรอบเนื้อฉ่ำๆนะคะ นี่
เราก็จัดจานเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ